ยันอยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยว โลเนี่ยนี่ว่าไปไหน
นี่นะครับ น้องวุ้นตอนนี้ก็ อยู่ที่การวิ่งหนีเนื่องจากโดนเขาแก้ผ้าครับ และติดคดีลักบักพร้าวของทางราชการครับ
จับจับ อยู่แค่ไหนเดียว
จับ
เงา
นะครับ เราก็พากันมานั่งตากแดดอยู่ตรงนี้ครับ
เสียแล้ว นี่มันมา บัว นี่หน่อยเดียว ไประยะหนึ่งไหม ได้ยัง นู่นเลยเดี๋ยวมา ตอนนั้นเราโคตรเรื่องแม็ก เขาจะตายทางไหนน่ะ
ตีสตาร์ตีนสตาร์ตีน <laughs>
ตายไหน
อ๋ออยู่ต้นหาเจ้านะ
อ้าวจัดเลย
ทางไหนน่ะ
จับ
ใส่เลย
บิดเลย
ระวังจวดเด้อฟัดเด้อ
มาเก็บดอกมาเก็บ
ไม่เก็บหรอก
กันเก็บกับว่าพานขี่มาดอกนะ มัดเขาดี
มึงมาเห็นไหนมึงนะ
มันมาฟัดดอก
มึงมาหาเบิ้ง
โอ้ย
เลยว่าเป็นน้อย ฮะ ตอนตัดสายมาเลยแล้ว โอ้เราหนี
<laughs> ครับ ต่อไปก็เป็นการวิ่งไล่น้องวุ้นต่อนะครับ ไปตามถ่ายทำการวิ่งไล่น้องวุ้นครับเนี่ยครับน้องวุ้นก็วิ่งไปครับ ครับวิ่งแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เขาก็เดินครับ เดินไปตามเดินไปตามถนนหนทางครับ จ้าภาพสดเลยเนี่ย นี่ครับจะเป็นการถอดกางเกงน้องวุ้นโชว์ครับ <laughs> ตอนนี้ก็แกกำลังหลอนครับเดินครับเดิน นี่ครับสองคนที่จ้องจะไล่ตามวิ่งครับไปแล้วตอนนี้น้องวุ้นก็ได้อวยกลับมา
ว่าเพื่อนเอาตาต้นกู ว่ากูหรอก หรอก
นี่นะครับน้องวุ้นก็ วิ่งแล้วตอนนี้ วิ่งไปครับ ข้ามแข็งหัวเพื่อนครับ ประมาณไหนวะ
ผมช่วยเวลา
<laughs>
เออคนหลังกันนะ ขี่ให้แท้ อย่าเข้ามาอย่างมัน ฮะ
จัดการมาเขา
น้องน้องวุ้นไปแซวสาวครับแต่จะถูกจัดการแล้ว สงสัย
อีหยัง
นี่ครับ
มึงไปบ้านยังมึงไปบ้านยัง
ไปมักเจ้าเยอะเลยผู้สาวยังไงล่ะ
อาการเขาเตะ
จัดการมาเขา
มานี่ เดี๋ยว ไปไรมานี่เดี๋ยว
นี่ครับหลักฐานที่น้องวุ้นได้กระทำต่อที่นี่ครับมะพร้าวหนึ่งลูกครับ
บักเฝ้าดึกได้ไหม
เอาดิเดี๋ยวกูทุบ
มานั่งนี่บอกยังไงฟัง
เดี๋ยวผู้สาวไม่เดี๋ยวผู้สาว
มึงมากูดึกโทรศัพท์ห้องน้ำนี่เหรอ
มาดีแล้วเอาเดี๋ยว
นี่นะครับน้องวุ้น
นี่ยางมาเสาเนี่ย
ส่องหาผู้สาวครับตอนนี้
เนี่ยยางมาเสาเนี่ยกูบอกยังไงฟังอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย นี่อย่างมึง
<laughs>
โอ้ยเหี้ยเอารถเหี้ยเอารถไปจิบปลายางรถ
ผู้สาวบอกวุ้น คนทางหลังนะวุ้น
เจ้าแม่
ก็คือ
เหี้ย เหี้ยยางรถ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่มันผู้สาวป่ะเนี่ยนั่นดิเขาที่มาขาบอกวุ้นเรา มาขาวุ้น นี่แหละครับเราก็วิ่งไปตกไกลแล้วครับ คน ออมที่ต้นไม้ครับ ไปแล้ว อ่า ซูมครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูครับซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับ อ่า
เมื่อยบักคักครับวันนี้ มีคนเบิ่งจังคนเยอะ
ถ่ายวิดีโอไป นะครับ การตามจับผู้ต้องหาไม่สำเร็จครับ
ลงลงเดี๋ยว
<laughs> เนื่องจากน้องวุ้นลงทุ่งครับ นี่นะครับ ก็กลับมาแล้วครับสองคนที่ไปตามไล่จับครับเดี๋ยวรับผู้ต้องหาครับยังลอยนวลอยู่ครับ
กองจ้องที่เรา
นี่ก็เล็บตีนแตกครับผมมาทางครับ เราจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ